บ๊ายบาย
ไหนยายไหนยาย
ยายขาจีจี
ยายหาทีจีใช่ไหมลูก ยายเขาเลี้ยงทีจีอยู่ลูก คิดถึงยายไหมเอาบอกดิ
สูงใหญ่
คิดถึงยายไหม
สูงใหญ่
เดี๋ยวยายมาแล้วเดี๋ยวยายมาหานะ คิดถึงยายเนาะ
ไปเที่ยวมาครับ
นะยายไปเที่ยวมาครับเดี๋ยวจะพาน้องไปเที่ยวด้วยได้ไหมครับไปไหมครับ
ไป
ไปนะ
ไปนะ วันไปเนี่ย ไปเนี่ย วันไปเนี่ยฮะ
ถามอ้วนดูดิ
เช็คเช็คเช็ค เช็คเป๋า
เขาจะใส่เป๋าแล้ว เอาโทรศัพท์ใส่เป๋า
เป๋า
โทรศัพท์เป๋า เอา โทรศัพท์เป๋า